กู้ยืมเงินอย่างไรไม่ให้ถูกเอาเปรียบนะคะ การกู้ยืมเงินเป็นลักษณะสัญญาทางแพ่งอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง เป็นการที่ผู้กู้ยืมได้ขอยืมเงินไปจากบุคคลหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้ให้กู้ยืม และมีสัญญากันว่าจะตกลงใช้คืนเงินภายในกำหนดเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งจะมีการเรียกดอกเบี้ยหรือไม่ก็ได้ และสัญญากู้ยืมเงินนั้นจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบเงินที่กู้ยืมกันแล้วนะคะ สัญญากู้ยืมเงินที่จะเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องบังคับคดี แบ่งได้เป็น2กรณีคือ กรณีแรก การกู้ยืมเงินที่มีจำนวนไม่เกิน 2,000 บาท กฎหมายไม่ได้กำหนดให้ต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นเพียงแค่ยืมเงินกันด้วยวาจาไม่เกิน 2,000 บาท ก็สามารถฟ้องร้องบังคับคดีกันได้แล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องบังคับคดีในศาลด้วยนะคะ กรณีที่ 2 การกู้ยืมเงินกันเกิน 2,000 บาท กฎหมายกำหนดให้การกู้ยืมเงินจะต้องมีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเงิน และลงลายมือชื่อของผู้กู้ยืมเงินไว้ด้วย มิฉะนั้นจะฟ้องร้องบังคับคดีไม่ได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตาม ปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการกู้ยืมเงินตามพลวัตของสังคม มีการกู้ยืมเงินผ่านทาง Facebook ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE โดยผู้กู้ส่งข้อความไปขอยืมเงินนะคะ และผู้ให้กู้ก็โอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของธนาคารให้ผู้กู้ทันที กรณีนี้จะถือว่ามีหลักฐานในการกู้ยืมเงินได้หรือไม่ ปัจจุบันนะคะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช 2544 วางหลักเกณฑ์ไว้ว่าห้ามมิให้ปฏิเสธความมีผลผูกพันและการบังคับใช้ทางกฎหมายของข้อความใดเพียงเพราะเหตุที่ข้อความนั้นอยู่ในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เพราะฉะนั้นหากมีผู้กู้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชัน LINE หรือแอปพลิเคชันทาง Facebook แล้วมีการโอนเงินไปให้ผู้กู้และมีการส่งหลักฐานการกู้ยืมเงินไปให้ผู้กู้ทราบ ถือว่าหลักฐานดังกล่าวนะคะ เป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงิน สามารถฟ้องร้องบังคับคดีได้เลยค่ะ